เพราะทุกคนล้วนมีคุณค่า รัฐจึงมีหน้าที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียม เพื่อให้ทุกคนที่มีความต้องการแตกต่างกัน ได้รับการตอบสนองจากรัฐอย่างเสมอภาค เราจึงส่งเสริมการนำแนวทางการจัดทำงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศสภาวะ หรือ GRB มาปรับใช้กับการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเริ่มต้นที่เทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน ผ่านโครงการ Strengthening Gender Responsive Budgeting in LocalGovernance A Pilot Project with UbonRatchathani Municipality ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนแคนาดาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ดำเนินการโดยคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี การจัดทำงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศสภาวะ เป็นเครื่องมือทางงบประมาณ ที่นำมุมมองเรื่องเพศสภาวะ มาใช้ในการวิเคราะห์ วางแผน ออกแบบ และประเมินผล ในการดำเนินการต่างๆของหน่วยงาน เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณ สามารถตอบสนองต่อความต้องการจำเป็น ที่แตกต่างกันสำหรับคนทุกเพศ ทุกวัย สิ่งที่เราทำ นอกจากสร้างความตระหนักรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณ ที่คำนึงถึงมิติเพศสภาวะ ให้กับผู้บริหาร บุคลากร และผู้มีส่วนได้ ส่วนเสีย ในการพัฒนาพื้นที่ ผ่านหลักสูตร GRB สำหรับนักออกแบบ และวิเคราะห์นโยบายการพัฒนาท้องถิ่นแล้ว เรายังจับมือกับเครือข่ายทั้งภาครัฐ และภาคประชาสังคมทุกระดับในการขับเคลื่อนการนำแนวคิดการจัดทำงบประมาณเพื่อทุกคนมาทำให้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่นครอุบลราชธานี ปัจจุบันเทศบาลนครอุบลราชธานี มีข้อเสนอโครงการตามแนวทาง GRB รวม แปด โครงการ ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทุกเพศสภาวะ และทุกวัย หลังจากนี้เรายังคงจับมือร่วมกันเดินหน้าในการวิเคราะห์ออกแบบนโยบายเพื่อการพัฒนาสำหรับทุกคนต่อไป Budget for All งบประมาณเพื่อทุกคน